โอเค สวัสดีครับ วันนี้จะมาบอกความลับ เรื่องจารบีหนีแดดมาอีกแล้วนะครับ หนีแดดแดดไม่ ไม่ไหวจริงๆนะครับ วิ่งรถไม่ไหวจริงวิ่งไลน์แมนไม่ไหว ก็เลยกลับบ้านมาทำคลิปดีกว่าพอดีของมาส่งด้วยนะครับ แล้วก็มีน้องเขาถามมาว่า จารบี ที่ใช้กับชุดสไลด์หลังอ่ะชุดคลัตช์ชุดจานสไลด์หลังอ่ะ ของรถสายพาน เอาง่ายรถของผมเนี่ยใช้ตัวไหนอ่ะไม่เคยบอกใครมาก่อนเลยนะครับ เรียกว่าเป็นความลับได้ไหมก็ ก็ไม่ได้เป็นความลับหรอกแค่มันไม่มีใครถาม ผมก็เลยไม่ได้บอกนะครับ ทุกครั้งที่ผมไปล้างชุดข้างตามร้านผม จะพกจารบีไปเอง นี่คือความลับของผมไม่ได้ใช้จารบีร้าน ไม่ได้บอกว่าจารบีร้านไม่ดีนะครับ แต่ว่า ผมใช้ตัวนี้แล้ว <coughs> มันดีกว่านะครับ มันเอาง่ายๆหนึ่งหมื่นโลเนี่ย สบายสบายจารบีไม่ไหลไม่เยิ้ม ไม่เป็น ไม่เป็นน้ำอ่ะเอาง่ายๆไม่เป็นน้ำมันจะคงความเหนียวของมันอยู่ แบบนั้นนะครับ ก็คือนี่มันมาส่งพอดีนะครับ ชุดข้างเนี่ยอย่าง ใช้งานเนี่ยเอาไม่ว่าจะหนักหรือเบาเนี่ยเอาง่ายๆนะ หนึ่งหมื่นโลเนี่ยเพื่อนๆควรจะถอดมาล้าง แล้วก็อัดจารบี หรือใครจะล้างทุกห้าพันก็ได้ แล้วพอล้างครั้งที่สองอีกห้าพันก็คือหนึ่งหมื่นใช่ไหม ถอดมาอัดจารบีนี่เขาแถมปากกามาให้ด้วยนะครับ จารบีที่ผมใช้ในความลับเอ้ยไม่ใช่ความลับ มันไม่ใช่ความลับ อ่าเขาเรียกว่าอะไรสูตรลับของผมก็คือรถ Honda ใช้จารบีของ Yamaha ครับ ใช่ครับฟังไม่ผิดครับ จารบีของ Yamalube นะครับ แม่งคือดีมากสำหรับผมนะครับ ใช้ตัวอื่นมาใช้อะไรมา ก็ไม่ work เท่าเท่าตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นจารบี หล่อลื่นชุดผู้เล่ล้อหลังนะครับ เกรด E นะครับ ตัวนี้ทนความร้อนนะครับ ตั้งแต่ลบยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบองศานะครับ กันน้ำแล้วก็ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันช่วยลดแรงเสียดทานแล้วก็ ไม่ไม่ไม่คืนตัวเป็นน้ำอ่ะนะครับ ผมหนึ่งหมื่นโลเนี่ยล้างที อัดจารบีทีเนี่ยถอดออกมาก็ ก็ยังเป็นความเป็นจารบีให้อยู่นะครับ เนื้อมันจะเป็นสีขาวนะครับ แต่พอใช้ไปแล้วเดี๋ยวมันจะดำเอง แต่ว่าในความดำของมันอ่ะไม่ได้ไหลเยิ้ม ไม่ได้เป็นน้ำเยิ้มๆแบบเป็นน้ำมัน มันยังเป็นครีมอยู่นะครับ ยังมีความเป็นครีมอยู่ที่หนึ่งหมื่นโลนะครับ ตัวเนี้ยใช้ดีหนึ่งหลอดเนี่ย ใช้ได้กับรถ ใช้เหลือเอาง่ายๆ พี ซี เอ็กซ์ เราอ่ะยิ่งเป็นรถเล็กยิ่งสกูปปี้พวกเนี้ยใช้ได้สองหนเลยนะครับ อย่าง พี ซี เอ็กซ์ เราเนี่ยใช้หนึ่งหนเนี่ยเหลือ สามารถใช้ดีถ้าบีบดีๆได้สองหนนะครับ ถ้าเป็น อ่ารถใหญ่หน่อยพวก Forza X-Max ก็ เกือบเกือบหมดหลอดอะนะครับ ก็ง่ายๆสำหรับรถเล็กอะรถหนึ่งร้อยห้าสิบซีซีลงไปเนี่ยหนึ่งหลอดเนี่ยใช้ได้สองครั้งใช้ได้สองครั้งนะครับ เกือบสองครั้ง เหลือเยอะนะครับ ใช้แล้วก็เหลือเยอะเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างแล้วกันนะครับ อายุการใช้งานของมันเนี่ยคือ ไม่เกิน หนึ่งหมื่น โลนะครับ ก็คือเกินได้แต่ว่า หนึ่งหมื่น โลที่ผมแกะออกมามันยังดีอยู่ แล้วก็เวลาซื้อระวังนะครับ ให้ซื้อตัวนี้นะครับ จารบีเฟืองท้ายมันจะเป็นหลอดสีขาวๆเงินๆไม่ใช่หลอดสีดำแบบนี้นะครับ สีดำแบบนี้เป็นจารบีทั่วไปนะครับ เอามาใส่เฟืองท้ายเดี๋ยวมันก็ ไหลเป็นน้ำเละเทะหมดนะครับ ซื้อให้ถูกนะครับ กล่องสีเงินเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับ ก็วันนี้มาแนะนำประมาณนี้แหละ ใช้ได้ดีใช้ดีลองลองใช้ดูหกสิบบาทนะครับ บางร้านเขา เขาใช้จารบีที่เป็นแบบ ไม่ค่อยดีอะนะครับ ถึงเราล้างชุดข้างบางทีเราเหมือนกับเสียเงินฟรีอะนะครับ ก็ยังไงฝากกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เวลาผมทำคลิปจะได้ไม่พลาดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ใครจะซื้อก็ ไปตำกันได้ทั้ง Lazada แล้วก็ Shopee โอเค วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม